อู้ อู้
ขวาตรงดิ
อัปเปอร์คัตไปไหนอ่ะเทนโอ้โห เทนเทน
ขวาขึ้นดิพี่ ต่อยขวาบ้างดิ
กาดิข้ายกขึ้นมาหน่อยเทน
ต่อยขวาต่อยขวา
รอเก็บไปนี่นี่นี่รอเก็บท่าไม่ตายนะ
พี่ขวาตรงพี่ขวาตรง
<laughs>
โอ้ย
มีอยู่ข้างเดียวไม่รู้กันไง
ตบตบเขาเปิดช่องแล้วก็ต่อยขวาดิโอ้
สะบัดหน่อยน้อง สวย โอ้ ไปสองนาทีผ่านไป
ไม่กลัวว่าหายแล้วเดี๋ยววันไปหักอีกเรียบร้อย เลิกแล้ว
สามไหม อ่าเหลือยี่สิบวิครับเหลือยี่สิบวิ